สุขาเคลื่อนที่ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบกิโล รับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโล น้ำหนักเบา แยกจากกันอิสระ ตรงนี้เป็นสุขาเคลื่อนที่ชักโครกเคลื่อนที่ใช้สำหรับ แคมปิ้งหรือใช้สำหรับ ผู้สูงอายุ ติดบ้านติดเตียงที่อยู่ที่บ้านครับ ด้านบน จะเป็นที่ ใส่น้ำ สะอาดประมาณสิบลิตรส่วนด้านล่างจะมีความจุอยู่ที่ยี่สิบลิตรครับ ลูกลอยตรงนี้ สีเขียวก็คือ ว่าง ไม่มี สิ่งปฏิกูล ถ้าสีแดงขึ้นมาทางนี้เต็มๆแสดงว่า เตรียมที่จะเอาตัวนี้ไปทิ้งครับเอา ดึงตัวนี้ ดึงออกมา ก็จะเห็น ที่ปิดเปิด ตัวนี้เป็นที่เติมน้ำ ตรงนี้เป็นที่กดชักโครก ตรงนี้ แล้วก็สอดสายยางลงไป คล้ายๆป๊อกกี้ นี่ครับ เราสามารถปรับเป็นละออง หรือจะให้พุ่งนุ่นไปไม่ไกลดูเอาครับ ปรับเป็นปืนได้พุ่งไกลดึงโชคขึ้นมา กดน้ำล้าง นี่ครับผม ดึงขึ้นมา กดน้ำล้างเข้าไป แบบนี้ แต่เวลาเราใช้ให้เราดึง สลักเพื่อให้น้ำเปิด